สวัสดีค่ะทุกคน เป็นยังไงกันบ้างคะ สิ้นเดือนอีกครั้ง หลังจากสถานการณ์โควิดค่ะ ยังสบายดีกันอยู่ไหม อยากจะให้กำลังใจทุกคนนะคะ ไม่ว่าจะเจอแบบอุปสรรคเนาะ อยากให้ทุกคนแบบว่าก้าวผ่านมันให้ได้นะคะ ไม่ว่าจะท้อนะคะ หรือว่า กำลังท้อกำลังเจอทางตัน กำลังหมดสิ้นหนทางนะคะ วันนี้นะคะ ก็อยากจะให้กำลังใจนะคะว่า รักษาชีวิตของเราเอาไว้นะคะ อย่าไปคิดสั้นนะคะ เราต้องไปต่อให้ได้นะคะ อยากจะให้กำลังใจ พูดแค่ว่าอยากให้กำลังใจ เพราะว่าวันนี้ก็คือแบบ มี มีคนที่เขาแบบ ท้ออะค่ะ เขามา มาขอความเห็นใจนะคะ เราก็แบบ เราก็รู้สึกได้ว่า เออ ชีวิต ช่วงสถานการณ์แบบนี้คือมันลำบากกันทุกคนนะคะ มันแบบเจออะไรมาเยอะมากนะคะ ได้แค่ส่งกำลังใจค่ะ ช่วยได้เท่าที่ช่วยเนาะ ให้ชีวิตมันทำยังไงให้ชีวิตมันอยู่ให้ได้ และให้ผ่านตรงจุดนี้ไปให้ได้นะคะ ไม่ต้องท้อนะคะ สู้ๆนะคะทุกคน